มาที่เขาบ่นี่ คนดีรอ ต้มไก่ กับขนาดสามขนาดม้วนบ่อยากสแต็ก เอ้ยฝนตกห่ำ ตายแล้ว
ทางเลย
ป่นแซ่บด้วย จำไก่จะแบบขาบอล
อืม
ต้มเองวะ
หัว
<laughs>
เกิดว่าตุลุยบนราชา เห็นบ่
อืม
บ่ขึ้น
เห็นหยังเมา
ไอ้คือจังบ่มีหยัง4 ทุ่มบ่ถาม4 ทุ่มโอ้ย นี่อ่อนที่เกิด
ฝนที่ตกเด้อมันขึ้นเอง
มาที่เขาเป็นผู้ มาบอกลองเจ้ารถมาเขื่อนเขาไง กูเจ้ารถขนาดอ้อม เขาจะเอาของเกินบ้าง
แล้วเหรอ
จากดี เดี๋ยวมั้ง
แค่ว่าถ้าเลย
สีเข้มๆสีเข้มๆเนี่ยตัวปน
บ่แล้วเด้หัวหน้าแล้วว่าที่เสียนรถนำเด้
งูเลย
เอาขนไปเก็บไว้ก่อนซื้อมั้ง
บางส่วนบ่ ฝนตกได้แล้วกินเขาได้
เนี่ยคือได้ใส่เสื้อนี่
ขนาดมอนเขาแจกใส่กับบ่ใส่
อืม
บ่ใส่คือบ่มาไม่ค่อยนี่
ตั้งใจเกี่ยวว่า ใส่มือ
มีตัวเดียวบ่เสือ
ใส่มาหมดนี่มันก็ใส่
ใช่แล้วเราคือบ่มีเสื้อสงกรานต์สงหยังใส่คือเก่า
สงน้ำพาอย่างเดียว
เมื่อวานเกือบมาเฮ็ดงานแล้วเมื่อวาน
เป็นหยังเสยเดินบ่
บ่ฮู้ว่าเป็นวันหยุด
<laughs> เมาเราลง <laughs> สดแล้วแหนม ต้มไก่เสียบอยู่เลย ใส่กุมวงกำลังพอดี
มีแห้งเป็นหยัง เป็นเขาน้ำฝน
มันห่อนร้ายมือ
โอ้ฮ้อนดี เมื่อวานเสือกไฟดับ
คลิปนี้เริ่มเลยก่อนครับ มาถึงเขา